อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับร้านมิวแม็กทอยครับผม วันนี้ก็ดึกนิดนึงนะสี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่งนะครับ สี่ทุ่มครึ่งสำหรับผมก็ เหมือนจะดึกนะ แต่เด็กๆสองคนบอกไม่ดึก เพราะว่ามัน มันยังไม่ง่วงกัน
ยังไม่นอน
ชิวชิวชิว
ชิวๆพรุ่งนี้เรียนออนไลน์ด้วยเจอกันไอ้ยอยอก
ชิวชิวๆเขาบอกชิวชิว เอ้ย มีอย่างนี้ด้วย โอเค วันนี้นะครับ วันนี้ของพี่เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตดูกัน พอดี อ่าอันนี้มาแป๊บหนึ่งนะ โอเค ของพี่ชยานะครับ พี่ชยา ของพี่ชยานะ เดี๋ยวผมอ่า ผมจะตอบเป็นตัวอย่างให้นะครับสำหรับชุดไฟที่จะเอาไปใช้กับ WPL นะครับ เนื่องจากว่า เดี๋ยวต่อต่อไม่ถูกเนาะ ที่พี่สั่งไปมันก็จะมีผมผมมองไม่เห็นว่าพี่สั่ง servo ด้วยสิ เนี่ยมันมีแบตมีสายชาร์จ มี receive มี speed สรุป servo พี่ไม่มีสรุป servo พี่ไม่ได้ใช้ พี่อ๋อชุด kit ชุด kit มันมี servo อยู่แล้วมั้งเอ่อโอเคงั้นเรามาเปิดดูเลย ชุด kit รู้สึกว่าจะมี servo มาด้วยมีมอตรงมอเตอร์มาครบจะขาดก็แค่ ชุด control นะครับกับ อี เอส ซี หรือว่า speed นะครับ ตัวนี้ก็เป็น speed เดี๋ยวตัวนี้มันกี่แอมป์วะโทษที ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ตัวนี้ speed ยี่สิบแอมป์นะครับสามสิบหรือยี่สิบ ยี่สิบแอมป์ อันนี้ผมแปลงปลั๊กไว้ให้นะก็จะเป็นปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊กสีดำนะครับแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับตัวนี้ก็ใช้ เจ็ดจุดสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จที่ชาร์จ สายนะครับสายผมก็จะแถมไปให้ชุดหนึ่งนะครับ เผื่อได้ได้ใช้เนาะในสายก็อย่าไปให้ชุดหนึ่ง อันนี้คือ receive นะครับเดี๋ยวสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมจะแนะนำวิธีเสียบ receive นะของพี่ชยานะ ส่วนท่านอื่นที่ยังไม่รู้ก็ดูด้วยกันนะครับส่วนท่านไหนที่รู้แล้วเงียบๆไว้เชื่อผม เพราะว่าถ้าไม่เงียบเดี๋ยวผมไม่ไม่ไม่แนะนำนะผมยิงเหมือนกัน ได้ไหมงี้ได้ไหมได้
ได้ได้ได้มั้งได้มั้ง
โอเค โอเค
ได้กินแน่ๆเลย
โอเค แม็กหาเรื่อง แม็กมันกวงติงอ่ะ เววิธีนะครับวิธีเสียบ เสียบสายสาย speed สายสัญญาณนะครับกับ receiver นะครับให้เราดูดีๆนะครับดูดูตรงไหนรู้ไหมครับ จับ receive ขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็จับ speed ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมผมจับหงายตัวสวิตช์มันเห็นไหม หงายให้มันเห็นเห็นเป็นร่องไฟอย่างนี้นะ ฝั่งนี้ถ้าเราจับจับแบบนี้เราจะงง มันมันมีสองด้าน ฝั่งนี้จะมองไม่เห็น ปลั๊กไฟ ฝั่งนี้จะมองเห็นปลั๊กไฟ นะ ผมจะไม่บอกบวกกับลบนะ ผมจะ พยายามเอาเอาให้เห็นภาพ วิธีจับนะครับ จับก็คือจับแบบนี้ เวลาเสียบ เราจะเห็นว่าสายสีดำจะอยู่ข้างนอกเสมอ นั่นก็คือสายลบนะครับ เสียบเข้าไป speed จะอยู่ channel ที่สองนะครับ อี เอส ซี อยู่ channel ที่สอง เสียบเข้าไป ชึบ เสียบค่อยๆเสียบนะครับ ไม่ต้องหด เดี๋ยวเขี้ยวหัก อ่ะ เสียบเข้าไปให้แน่น เนี่ย เสียบเข้าไปแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ช่องที่หนึ่งก็จะเอาไว้ใช้เสียบกับไอ้ตัว servo เดี๋ยวผมจะหา servo ก่อนอยู่ไหนวะ servo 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 ผมยืมสักตัวเนี่ย servo ตัวไหนดีโอเคตัวนี้ก็ได้ อ่ะ ยืม ยืม servo เรือกันแล้วกัน servo นะครับ เวลาจับก็เหมือนเดิมจับอย่างนี้เห็นไหม มันจะมองเห็น เห็นเขี้ยวของ อ่า ปลั๊กใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนี้จะมองไม่เห็นใช่ไหม อย่างนี้เลย อันนี้ก็กลับมาทางเดิม เสียบ speed อยู่ช่องที่หนึ่งนะครับ speed ช่องที่หนึ่ง ชึบ เสียบเข้าไปอย่างนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ speed ช่องที่สอง servo ช่องที่หนึ่งนะครับ โทษที พอเสียบเสร็จนะ เราก็วางไว้ ไอ้นี่ แล้วก็มา ใส่ฐานรีโมทก่อน เดี๋ยวผมจะฐานรีโมทผมแถมไปให้นะพี่ ซื้อของจากร้านรอของแถมเพียบ ไม่ต้องห่วง เช็คให้ทุกอย่าง ขายเก่งนะ
จ้ะ
อืม ไม่ต้องห่วง
ต้องทำใจนะ
เรื่องขายไม่ต้องห่วง สุดยอดอยู่แล้ว ชึบชึบโอเค เคลียร์ แล้วเราก็เอาตัวนี้มาล็อก โอเค อือฮึใส่แบตเตอรี่ครบ โอเค เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ อ่ะ คราวนี้เรามาเสียบปลั๊กของเจ้าตัว speed กันนะครับ เสียบเข้าไป อ่ะ จะได้ได้ยินเสียงเห็น อ่ะ นะ อันนี้ เราจะทำเป็นปลั๊กเอาไว้ใส่กับมอเตอร์นะครับ ใส่กับมอเตอร์นะ เสียบเข้าไปอย่างนี้ แบบนี้เลยนะครับ โอเคใช้งานได้เลี้ยวนะครับเลี้ยว โอเคเวลาปิดก็ ปิดสวิตช์ นะจะประมาณนี้นะครับผม เอ่อ ผมผมผมถ้ามันของครบผมก็จะตอบแบบนี้ไปให้ ก็ ไม่น่ามีอะไรเดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วส่งไปให้ดีกว่าเนาะจะได้จะได้เห็นด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วส่งไปให้นะครับอุปกรณ์ก็แพ็คใส่กล่องส่งไปให้นะครับก็จะประมาณนี้คือนี่ก็คือเช็ค เช็คระบบนะ นะ อืมก็จะประมาณนี้นะครับโอเค จบแล้วโอเคครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็ส่งให้พี่คนเดียวเลยโอเคครับสวัสดีครับ